เพื่อความเห็นแก่ตัวของเจ้าอย่าทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะเป็นลูกผู้ชาย สิ่งนี้มันดีกับเขานะ เจ้ารีบไป ข้ามีเรื่องจะพูดกับเขา
พ่อจะไปไหนอ่ะ
เรื่องของข้า
ไปสวมเกราะ
อืม
เจ้าเป็นพ่อก็ควรพูดก่อน
ให้พูดอะไร บอกข้าไม่ใช่พ่อเขาพ่อเขาคือเจ้าสั่วแม่เขาคือจวงจีรับรองว่าเขาตกใจแน่
งั้นข้าจะพูดก่อน เริ่มพูดตั้งแต่รอยแผลนี้
ไม่มีทาง เขาไม่เคยชอบเจ้าเลยเขาไม่มีทางเชื่อแน่
งั้นเข้าไป ให้เจ้าพูดกับเขาเอง
เจ้าต้องอยู่ ไม่มีเจ้าเขาคงตายไปนานแล้ว ข้าจะบอกเขาเป็นผู้มีพระคุณ
เพื่อเมียของเจ้า
เพื่อหูหยิน
เพื่อลูกชายเจ้า
เพื่อแต่ท้าวกงสุล
พ่อบุญธรรม เฮ้ย เท่หรือเปล่า
กลับไปสิ แล้วเดินมาใหม่อีกรอบ
อืม ท่านตะลึงเลยเหรอ เออ
เจ้าทำให้ข้าคิดถึงคนคนหนึ่ง
คงไม่ใช่พ่อข้าหรอกนะ
พ่อเจ้านั่นแหละ
ข้าต้องไปเกลี้ยกล่อมพ่อก่อนนะ
ไปเถอะ
ข้าจะเริ่มพูดตั้งแต่หีบยาข้า
เจ้าต้องคิดให้ดีก่อนจะพูด ถ้าปอเอ๋อถามเจ้า เด็กคนที่ตายแทนเขาเป็นใคร จะตอบยังไง
เป็นลูกชายของข้า
เขาจะเชื่อเหรอ ในสายตาเขาเจ้าเป็นคนอย่างนั้นเหรอ จะให้เขาเชื่อเจ้าต้องบอกเขาว่า เด็กผู้ชายที่ตายแทนเขา เป็นเด็กที่พวกเรา ขโมยมา
งั้นลูกชายข้าก็ตายเปล่า ที่ตายแทนเขาเป็นลูกชายข้านะ
เขาคือลูกชายเจ้าสัว เจ้าไม่รู้สึกหรอกเหรอว่าเมื่อสิบห้าปีก่อน ตอนที่เราทำลายกำแพง ผู้หญิงที่กอดทารกต่อหน้าข้า เห็นได้ชัดว่าเป็นแม่ลูกกันจริงๆ
อืม ถ้าหากเป็นอย่างที่ใต้เท้าพูด เด็กที่ตายก็คือลูกของเฉินอิง เฉินอิงเพื่อจะช่วยลูกสกุลเจ้าแล้วเขายอมสละลูกเมียตัวเอง ใช่เหรอ
แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าคนคนหนึ่งมีความแค้นถึงที่สุดแล้วก็ ไม่ว่าอะไรเขาก็ทำได้
พ่อมีเรื่องจะบอกเจ้า เจ้าฟังแล้วจะเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงห้ามไม่ให้เจ้าไปรบ
ข้าฟังอยู่
เจ้าแซ่เจ้า ไม่ได้แซ่เฉิน พ่อเจ้าคือแม่ทัพเจ้าสัว แม่เจ้าคือจวงจีหูหยินเป็นพี่สาวของท่านอ๋อง วันที่เจ้าคลอดออกมา ศัตรูเจ้าฆ่าคนในบ้านเจ้าสามร้อยกว่าคน
ศัตรูสกุลเจ้าคือใครกันน่ะ
ทูอั้นกู เขาไม่เพียงจะฆ่าครอบครัวของเจ้า เขายังจะฆ่าเจ้าด้วย เพราะเจ้าเป็นทายาทคนสุดท้ายสกุลเจ้า เพื่อช่วยเจ้าแล้ว เฉินอิงเอาเด็กอีกคนไปแทนเจ้า ถึงช่วยเจ้าออกมาได้ เขามีบุญคุณกับเจ้า
เด็กคนนั้นเป็นใครกันน่ะ
เป็นเด็กที่เกิดมาแล้วต้องตายคนหนึ่ง เราเก็บมา
ไม่ใช่ นั่นเป็นลูกชายเขา
เหลวไหล
เขาให้ลูกชายเขาตายแทนเจ้า
ข้ารู้จะเป็นศัตรูพ่อบุญธรรม แต่เขาไม่ใช่ศัตรูข้า อย่าคิดจะให้ข้าไปฆ่าเขาเลยเนอะข้าจะไม่ยอมฆ่าเขาแน่ พ่อ ไม่ว่าท่านจะแต่งนิทานยังไงก็ตาม ข้าก็จะออกไปรบให้ได้
ปอเอ๋อ พ่อมียาช่วยชีวิตเม็ดหนึ่งให้เจ้า นี่เป็นยาเม็ดสุดท้ายของเรา
ท่านก็เก็บเอาไว้เองเถอะ ข้าจะชนะกลับมา
ปอเอ๋อ
ฮะ
ถ้าสู้ไม่ได้ก็หนีนะ
เจ้าเสียเวลาเปล่าสิบห้าปี
เจ้าพูดถูกแล้ว เขาไม่ยอมเชื่อเรา
ยังมีข้าอยู่ เอายาพิษมา
พ่อบุญธรรมมาคิดดูแล้ว รู้สึกไม่สบายใจ พ่อบุญธรรมจะไปกับเจ้า
ท่านดูถูกข้า ย่อย่อย่
อยู่นั่นน่ะ
อย่าให้หนีไม่ได้ตามไปแล้วตามไป
หยุดนะ ตามไป หยุดนะ ตามไป
ตามไปฆ่ามัน
พ่อบุญธรรม ช่วยข้าด้วย พ่อบุญธรรม โอ้ ยา พ่อบุญธรรมเราชนะแล้ว
ข้าจะฉลองให้เจ้า ขึ้นมา
ปอเอ๋อชนะแล้ว
พ่อ ยาอยู่ไหนอะ พ่อบุญธรรมบาดเจ็บ
ชนะแล้วเหรอ
ยาล่ะ
ปอเอ๋อข้าข้าจะพาเจ้าไป ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา
ยาล่ะ พ่อบุญธรรมใกล้ตายแล้วนะ
วางหีบยาลงซะ
เอามา
ปล่อยนะ
เอามา
ปล่อยนะ อยากจะช่วยเขาเหรอ
ปล่อยนะ
เรื่องทุกอย่างควรจบได้แล้ว
ถ้าไม่ให้ ข้าจะขอตายเพราะพ่อบุญธรรม